เรื่องน้ำเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ซ่อมแซม แน่นอนบ้านคุณจะยิ่งทรุดโทรมถ้ารั่วในผนังโครงสร้างอาจจะมีปัญหาได้ เราเป็นตาสีตาสาสมมติเราเป็นคนอยู่บ้านทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้เก่งเหมือนเราทำบ้านมาเราจะรู้ว่าเฮ้ยลักษณะอาการแบบเนี้ยน้ำรั่วในผนังจุดนี้แน่นอน
อืม ครับ อืม
บางคนมันดูไม่ออกหรือคนส่วนใหญ่ดูไม่ออกอยู่แล้ว
ใช่มันดูไม่ออก อา
ฉะนั้นน่ะเราสามารถเรียกใช้บริการของการประปานครหลวงให้เขาส่งช่างที่เป็นช่างมืออาชีพ
ครับ
มีประสบการณ์ทำเรื่องเกี่ยวกับประปามาโดยเฉพาะเป็นวิชาชีพเขาอยู่แล้ว
อืม ครับ การประปานครหลวงคือทางออกของคุณในการที่ดูแลเรื่องระบบน้ำ
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บขอต้อนรับเข้าสู่ The Room Maker นะครับวันนี้
กลับมาที่บ้านหลังนี้อีกแล้ว
อีกแล้ว
นะครับผมเป็นบ้านที่เรามารบกวนแม่ของคุณจนตอนนี้แม่ของคุณหนีกลับอเมริกาไปแล้ว
<laughs> ไม่ใช่
อยู่ไม่ได้แล้ว
ต้องบอกว่าบ้านแม่ผมเนี่ยก็คือว่าเขาเนี่ยอยู่ไทยประมาณแบบ3
ครับ
เดือนบ้างแล้วก็ไปเที่ยว3
อืม
เดือนกลับมาอีก3 เดือน
พอเจ้าหนี้เริ่มรู้ว่าอยู่ที่ไหนปุ๊บเขาก็จะย้ายไปอีกที่หนึ่ง
<laughs> ผมเชื่อว่าผู้สูงอายุหรือแม่ของคุณเองหรือแม่ของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็จะเป็นแบบนี้หรือมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆแบบนี้ไม่อยู่ติดบ้าน
ครับ อ่า แต่จริงๆวันนี้มาเนี่ยมันเป็นปัญหาเป็นเคสจริงๆ
มันเป็นเคสจริงๆนะครับเพราะว่าแม่ไลน์มาบอกฝากเข้าไปดูบ้านแม่หน่อยนะรู้สึกว่าค่าน้ำมันผิดปกตินะลูกช่วยเข้ามาดูหน่อยแล้วเขาก็เป็นกังวลและตอนไม่อยู่ทำไมค่าน้ำไม่ลดเลยว่ะ
ครับ นั่นน่ะสิ
คราวนี้เรามาดูเจาะลึกกันก่อนพาไปสำรวจบ้านนะว่าเฮ้ยตรงนี้บ้านเรามีปัญหาตรงไหนเนี่ยคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าปกติที่บ้านเราจะเกิดปัญหาท่อแตกน้ำรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ยมันมีขั้นตอนการตรวจสอบหรือมีรูปแบบประมาณไหนรูปแบบที่1ก็คือว่าถ้าบ้านคุณเป็นแบบการเดินรอยท่อน้ำประปาท่อที่เป็นท่อ
อืม ครับ ใช่ใช่
PVC นะครับ
ครับเดินเกาะไปกับแนวผนังพวกนี้เนี่ยเวลามีการรั่วซึมอะไรเงี้ยเราจะเห็นได้ชัดเจน
ใช่ สังเกตได้ง่ายด้วยตาเลยคือมันจะเห็นคราบน้ำเห็นการแตกปริแตกออกเห็นน้ำกระเซ็นออกมาอันเนี้ยมันสามารถเรียกช่างมาดูแลได้อย่างง่ายรูปแบบที่2อันนี้น่ากลัวกว่าก็คือว่าในหลายๆบ้านหรือยิ่งบ้านในยุคนี้สมัยนี้อยากจะเดินท่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ อืม ครับ เป็นบ้านลักษณะโมเดิร์นที่มีการกรีดฝังระบบต่างๆเข้าไปในผนังพวกนี้เนี่ยเราจะไม่มีสิทธิ์รู้เลย
โอ้ ฝังเลย ใช่
ว่าน้ำรั่วตรงไหนคือบางทีถ้ารั่วจัดๆเนี่ยรั่วมากๆเนี่ยยังพอเห็นซึมเราจะพอเห็นความชื้นในผนัง
โอเค
แต่บางบ้านเนี่ยมันรั่วแบบนิดเดียวอ่ะเป็นตามดคุณเคยเห็นตามดไหม <laughs> มันจะไม่รู้สึกเลยแต่เราจะพอสังเกตได้จากอะไร
<laughs> รั่วนิดหน่อยรั่วนิดหน่อย ค่าน้ำ
ค่าน้ำหรืออันที่สองเคยไหมแบบนั่งๆอยู่ เฮ้ย
อ๋อปั๊มน้ำ
ใครใช้น้ำวะใช่ปั๊มน้ำจะร้องอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันมีการพร่องของตัวแท้งเก็บน้ำ
เหมือนมีการใช้น้ำอยู่ตลอดเวลา
ใช่
จาก3ข้อนี้เอาจริงๆสรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรื่องน้ำเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่ซ่อมแซมแน่นอนบ้านคุณจะยิ่งทรุดโทรมถ้ารั่วในผนังก็จะมีโครงสร้างอาจจะมีปัญหาได้เพราะในโครงสร้างนั้นมันมีเหล็กมีปูนโดนน้ำโดนความชื้นไปนานๆมีปัญหา
ครับ ถูกต้อง ครับ แล้วเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยไอ้ปั๊มร้องอย่างนั้นน่ะมันไม่ได้ลามแค่ตัวน้ำรั่วนะมันลามไปทำสู่เรื่องของการที่ปั๊มเสียด้วย
ครับ โอ้ปั๊มเสียนี่ก็หลักหลายพันอะ
ครับเพราะว่าใช้เหมื อนใช้งานหนักตลอดเวลา
แล้วปัญหาจริงๆอีกอย่างหนึ่งที่อยู่บนปัญหาของน้ำรั่วซึมเนี่ยก็คือว่าเราจะไปหาช่างที่เป็นช่างประปาเข้าบ้านเรามาแล้วมาซ่อมบางทีเขาไม่ค่อยมาถูกไหม
ครับ ใช่ ยากมากคืออันเนี้ยผมเคยมีปัญหาแบบนี้แล้วก็เรียกใช้ช่างนอกคือต้องบอกว่าค่าบริการค่อนข้างที่จะสูง
เราเป็นตาสีตาสาสมมติเราเป็นคนอยู่บ้านทั่วไปเนี่ยเราไม่ได้เก่งเหมือนเราทำบ้านมาเราจะรู้ว่าเฮ้ยลักษณะอาการแบบเนี้ย
อืม ครับ
น้ำรั่วในผนังจุดนี้แน่นอน
อืม
บางคนมันดูไม่ออกหรือคนส่วนใหญ่ดูไม่ออกอยู่แล้ว
ใช่มันดูไม่ออก อา
ฉะนั้นน่ะเราสามารถเรียกใช้บริการของการประปานครหลวง
ครับ
ให้เขาส่งช่างที่เป็นช่างมืออาชีพมีประสบการณ์
อืม
ทำเรื่องเกี่ยวกับประปามาโดยเฉพาะเป็นวิชาชีพเขาอยู่แล้วแล้วก็สามารถอุ่นใจได้ว่าบ้านใครมีเด็กมีผู้สูงอายุจะเรียกช่างจากไหนมาอะไรอย่างเงี้ยคือด้วยความที่เป็นช่างมืออาชีพสามารถตรวจสอบได้สามารถมีโลโก้มีแบรนด์มีการตรวจสอบชื่ออะไรอย่างชัดเจนต้องยอมรับว่าในการที่ช่างเข้ามาบ้านเนี่ยอย่างน้อยเราอุ่นใจมากยิ่งขึ้นสามารถปล่อยให้ช่างทำงานละเอียดอ่อนอย่างงานซ่อมประปาได้
ครับ อืม ครับ ใช่ จากกี้เราเล่าไปแล้วตอนนี้เขาอยากดูแล้วเพื่อนๆอยากดูแล้วแล้วมันใช้งานยังไงคุณโชว์ให้ผมดูดีกว่าครับ
อ่ะ ใช่ อ่ะอันนี้ คุณไปโหลดแอปนะครับ MWA onMobile นะครับรูปร่างหน้าตาโลโก้อะไรต่างๆแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับปกติเราก็จะมีการสามารถเช็คได้ว่าค่าน้ำเดือนนี้จะเป็นเท่าไหร่อยากชำระค่าน้ำเดือนนี้จ่ายยังไงประวัติการใช้งานน้ำย้อนหลังได้5เดือนนะครับเราก็ไปดูตามกราฟย้อนหลังได้เลยนะครับว่าเราใช้งานน้ำไปมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ อะฮะ ครับ มันก็จะเป็นสถิติ5เดือนย้อนหลังของเราเนาะว่าเราใช้น้ำไปยังไงแล้วที่สำคัญเนี่ยเขามีด้านขวาเนี่ยด้านขวาสุดเขามี
ใช่ บวกลบบวกลบ
compare ให้ดูด้วยว่ามากขึ้นน้อยลงอะไรเนี่ยคุณจะได้ควบคุมการใช้น้ำของคุณได้เป็นตัวเปรียบเทียบให้ดูว่าเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายที่ผิดปกติหรือเปล่า
ยังไงผมเชื่อว่าค่าน้ำของการประปานครหลวงน่ารักอยู่แล้วนะครับเรามาดูในบริการอื่นนะครับถ้าเรากลับไปหน้า home นะครับเราก็จะมาพูดคอนเทนต์หลักของเราก่อนนะครับว่าวันนี้เรามีปัญหาว่าเราเจอน้ำรั่วซึมเกิดขึ้นเกิดจุดที่ท่อประปาแตกเราสามารถกดเข้าไปได้ที่สำรวจหาท่อรั่ว
อา อืม มีบริการหลากหลายมากนะครับผม
ใช่ พอกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ต้องมากรอกอะไรให้มันยุบยับแล้วเพราะจริงๆการใช้งานแอปพลิเคชัน
อืม
MWA onMobile เนี่ยต้องบอกว่า
กรอกไปตั้งแต่ตอนเริ่มแล้ว
ใช่เรามีการกรอกเลขบัตรประชาชนกรอกที่อยู่บ้านกรอกอะไรไปต่างๆนานาแล้วเขาก็จะมีประวัติของเราอยู่เขาก็ดึงข้อมูลเรามาใช้เลยว่าเราจะใช้บริการแบบไหนมีการเพิ่มรูปภาพมีรายละเอียดของการซ่อมเป็นยังไงแล้วก็เราสามารถแอดเพิ่มรูปภาพได้ส่งข้อมูลไปให้ผู้เชี่ยวชาญเขาก่อนว่ามีจุดซ่อมกี่จุดอะไรยังไงเขาก็จะทำการนัดวันสำรวจมา
ครับ อา ครับ อืม อือฮึ ครับผม
แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมาจริงๆไม่ได้ถนัดใช้แอปไม่เป็นไรนะ
บางคนแบบว่าสูงอายุอาจจะไม่ถนัดนะครับก็สามารถโทรไปได้เลยครับ
ใช่ครับที่ MWA Call Center นะครับเบอร์ 1125 นะครับสามารถไปคือแจ้งด้วยการพูดคุยนั่นแหละว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนเลขที่บ้านเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็จุดที่มีปัญหาเป็นยังไงบ้างก็จะนำมาสู่ขั้นตอนวันนี้แหละก็คือว่าเรานัดสำรวจมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพี่ช่างเขาก็จะมาทำการสำรวจทำการซ่อมอะไรต่างๆเดี๋ยวช่วงเที่ยงๆเดี๋ยวเราเจอกัน
ครับ อา ครับ จริงๆเขามาแล้วเขารอเราอยู่ข้างหลังกล้องนะครับเราต้องรีบถ่ายให้เสร็จ
<laughs> อย่าไปบอกเขาดิเราต้องรีบถ่ายเหรออ่ะ
แต่เพื่อนๆ
เรื่องสำคัญเลย
เพื่อนๆอาจจะถามมาว่าบริการของการประปานครหลวงเนี่ยจังหวัดอะไรใช้ได้บ้าง
มี3จังหวัดนะครับตอนนี้นะก็คือกรุงเทพสมุทรปราการ
ครับ อา นนทบุรี
ครับผม 3จังหวัดนี้นะครับก็สามารถเลือกใช้บริการของการประปานครหลวงได้นะครับสำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเริ่มสงสัยแล้วก็เริ่มสอบถามมาแล้วว่าเฮ้ยมันจะกี่บาทกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับ อา ใช่ต้องบอกว่าราคาการซ่อมแซมเนี่ยเราบอกไม่ได้เพราะมันอยู่ที่เคส by เคสอยู่ที่ปัญหาของแต่ละหน้างานนะครับแต่เขา
ใช่หนักมากหนักน้อย
ใช่เขาก็จะมีค่าสำรวจเบื้องต้นมา
ซึ่งค่าบริการสำรวจท่อแตกรั่วของการประปานครหลวงจะแบ่งตามขนาดพื้นที่สำหรับพื้นที่ไม่เกิน100ตารางวา หรือไม่เกิน 4 ชั้น เช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม ตึกแถว อาคารพาณิชย์ จะมีค่าบริการเริ่มต้นที่ 250 บาทต่อครั้ง สามารถดูรายละเอียดราคาได้ตามตารางนี้เลยนะครับ ในบริการนี้ครับก็จะเป็นเหมือนการที่เรียกผู้เชี่ยวชาญมาขอเจอผู้เชี่ยวชาญหน่อยขอมาดูหน่อยว่าแบบอย่าง
ครับ อืม ปรึกษาหน่อย
ปรึกษาหน่อยว่ามีปัญหาต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเราจะแก้ไขได้ยังไง
สามารถดูแล้วก็เริ่มต้นทางกายภาพด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับผม
ใช่ เช่นเคสบ้านผมเห็นด้วยตาแล้วว่ามันมีปัญหาแน่นอนสันนิษฐานแล้วว่ามันมีเคสหนักๆเช่นการรั่วในผนังอะไรแบบนี้
อืม ครับ อา
ก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งซึ่งก็คือ
ใช่อันนี้ก็จะเริ่มต้นที่750บาท
นะครับว่าเขาจะมีการเครื่องไม้เครื่องมือที่มาฟังในผนังมาสำรวจมาอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าอันนี้คุณโดน 750บาท
ใช่
อาครับ
ก็จะมาเริ่มต้นสำรวจให้กับบ้านได้นะครับแค่นี้นั่นแหละครับเราก็จะได้รับบริการดีๆของการประปานครหลวงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับในช่วงที่ช่างมา
ครับผม มาตรฐานการบริการดีกว่าครับ
ใช่เดี๋ยวผมไปซอกแซกเจาะลึกให้นะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือเขาเป็นแบบไหนแล้วเขาก็จะมีบริการมี
ครับ
service ในการทำบ้านผมจะมีปัญหาในการแก้ไขตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครับและตอนนี้นะครับก็คือผู้เชี่ยวชาญนะครับเรียกว่าเป็นวิศวกรจากการประปานครหลวงสวัสดีครับนี่ผมเรียกว่าคุณมอส
สวัสดีครับ ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวคุณมอสจะพามาสำรวจหน้างานกันนะครับแต่ต้องบอกสิ่งแรกที่ผมตกใจนอกจากรถการประปานครหลวงจะมาโลโก้ชัดเจนสีฟ้าแจ่มแมว
นี่
ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาคนเดียว
ไม่ได้มาคนเดียวครับ
ครับวันนี้มีทีมมาด้วย
แน่นอน
เดี๋ยวเชิญเรียกทีมงานแล้วก็ให้เขาทำงานได้เลยอันนี้คือมาเยอะนี่จะยังไงกันแบ่งงานกันเหรอครับ
อ่ะเดี๋ยว ก็เดี๋ยวใช่ครับ ผมจะให้น้องๆเนี่ยไปดูตรวจสอบตามพวกก๊อกพวกชักโครกอะไรก่อน
อ๋อ
เป็นเบื้องต้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเช็คที่มิเตอร์กัน
โอเค โอเคนั้นเดี๋ยวเชิญทำงานเลยครับตามสบายเลยครับเดี๋ยวเราพูดคุยกับคุณมอสนะครับซึ่งเป็นวิศวกรจากการประปานครหลวงนะครับนี่มาวันนี้ซึ่งปกติเนี่ยจะมากันประมาณกี่คนนะครับ
อ่า ครับผม 3 คนครับ
3 คนจะมีใครบ้าง
ก็เป็นหัวหน้าช่างครับแล้วก็
หัวหน้าช่าง1คน
ทีมงานอีก2 คน
วันนี้จะเริ่มตรวจสอบจะไปตรงไหนกันก่อน
อันดับแรกเนี่ยเราก็จะไปดูตามพวกก๊อกชักโครกลูกลอยต่างๆของลูกค้าก่อนว่ามีการปิดสนิทดีแล้วใช่ไหมทางผมเนี่ยก็จะมีทีมงานดูให้ก่อนเลย
เขาจะมีขั้นตอนที่เรียกว่าคุณตรวจสอบด้วยตัวเองไปเบื้องต้นแล้วแล้วก็หาปัญหาไม่เจอเนาะ
ใช่ อาจจะหลุดลูกค้าอาจจะหลุด
เฮ้ย ลูกค้าอาจจะหลุดเอ๊ะมันมีปัญหาตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยจะได้เรียกทีมเขามานะครับทีมเขาจะได้มาช่วยตรวจสอบแต่เราจะมาดูตรงไหนก่อนครับคุณมอส
ใช่ ก็ดูที่มิเตอร์ครับพอทีมงานแจ้งผมว่าอ่ะพี่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ ซึ่งอันนี้แปลว่า
อ๋อก็อย่างที่เราเห็นนะครับ
มันจะมีการหมุนอยู่อ๋อแปลว่าเกิดปัญหาแล้ว
ใช่ใช่อย่างเงี้ยก็รั่ว แน่นอน
โอเคถ้างั้นเราก็ต้องมาเดินสำรวจกันต่อเรียกได้ว่าเชิงกายภาพง่ายๆก่อนเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังด้วยตรงเนี้ยมันจะเป็นโซนจอดรถของบ้านแม่
แน่นอน ครับ
นะครับแล้วก็นานๆจะมีรถมาจอดนั่นแหละก็เลยเขาก็เลยปลูกต้นไม้ไว้แล้วก็อันนี้ลักษณะของท่อเดินลอยอย่างนี้เราก็ตรวจสอบด้วยตาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่อย่างนี้ก็จะดีต่อบ้านลูกค้านิดนึงก็คือว่าถ้าเกิดมันเกิดการแตกรั่วอะไรเนี่ยก็สามารถเห็นได้เลย
แปลว่าเมื่อกี้มันก็จะมีเคสที่มักเกิดได้บ่อยใช่ไหมครับก็คือตามรอบๆบ้านใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ก็เนี่ยตั้งแต่ไล่มาจากแนวท่อมาตั้งแต่มิเตอร์เข้ามาเลย
เราก็ต้องมาตรวจสอบ
จนถึงถังพักน้ำ
ปกติในการตรวจสอบแปลว่าไอ้ท่อที่ฝังอยู่เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ ใช่
ให้คุณมอสเล่าให้ฟังหน่อยเครื่องมือมันจะเป็นลักษณะประมาณไหนครับ
เครื่องมือเขาจะเป็นเหมือน แท่งครับเป็นแท่งยาวๆที่เราเห็นกันจากที่น้องเขาถือเข้าไปเมื่อกี้เอาไว้ฟังเสียงโดยใช้การสั่นสะเทือนข้างในเนี่ยมันจะมีแผ่นไดอะแฟรมมันจะเป็นตัวรับแรงสั่นสะเทือนได้แบบดีมาก
อ่าฮะ แปลว่ามันจะได้ยินเสียงน้ำนั่นแหละนะครับท่อปกติที่มีน้ำอยู่อ่ะมันจะไม่มีเสียงนะ
ใช่ ครับ ใช่ใช่
มันจะเงียบเลย
อาจจะต้องบอกนิดนึงว่ามันต้องยังไงก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างกลางวันเงี้ยบ้านพี่ๆอย่างเงี้ยมีรถวิ่งผ่านมันได้ยิน
ใช่ ครับ มีเสียงแล้ว
มันได้ยิน
มันเกิดการสั่นมันเกิดรถผ่านมันเกิดอะไรรถไอติมมาอีกแล้วเมื่อกี้รถไอติมมา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าแบบบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องใช้แบบประสบการณ์
โอเคในการฟัง
ในการใช่ที่ช่างเราไปฝึกอบรมมาเนี่ย
จุดหน้าบ้านแปลว่าตัวนี้ checklist หายห่วงไปแล้วคือตอนแรกผมเสียวจุดนี้ที่สุดไม่ใช่เพราะอะไรเป็นมุมเก็บเครื่องไม้เครื่องมือช่างกลัวว่าแบบเดี๋ยวมันจะตกมีเครื่องมือหนักอะไรไปทำให้ท่อมันเสียหายเดี๋ยวเราพาไปดูในบ้านกันต่อนะครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ตอนนี้พาคุณมอสนะครับซอกแซกเข้ามาสู่ในห้องน้ำนะครับซึ่งห้องน้ำนี้จะเล็กหน่อยนะผมอธิบายอย่างนี้ว่าห้องน้ำผู้สูงอายุเขาอยากนอนข้างล่างแล้วเขาก็เลย
ได้ ครับ
renovate ห้องน้ำเนี่ยให้มันแบบพออาบน้ำได้
ครับ
คราวนี้ปกติถ้าการประปานครหลวงมาตรวจสอบเนี่ยคุณมอสเขาจะตรวจสอบอะไรยังไงบ้าง
ครับ ก็เบื้องต้นจะดูพวกชักโครกพวกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าก็มีหลายหลายกรณีที่เจอชักโครกมีปัญหา
ครับ อันนี้ก็คือมีการตรวจสอบด้วยซึ่งเมื่อกี้คุณมอสแง้มมาบอกแล้วนะครับว่าถ้าอยากจะมีการเปลี่ยนจุดไหนก๊อกน้องก๊อกน้ำอันไหนเสีย
นะครับ ใช่ ใช่
ถามการประปานครหลวงเขาได้เขาก็ยินดีที่จะ
ใช่
service ให้แล้วก็ราคาก็สมเหตุสมผลนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูตรงไหนกันต่อข้างหลังบ้านไหม
ก็ ครับตรงถังพักน้ำครับพี่
ครับ ไปครับ
ครับ
เดินไล่น้ำมาจะทั่วบ้านแล้วเนาะตอนนี้นะครับเราก็ต้องมาดูอันนี้เป็นการตรวจสอบที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือผมเริ่มเก่งแล้วผมเริ่มเข้าใจแล้วไอ้การพวกระบบเดินรอยอะไรแบบนี้สามารถมาให้ช่างมาดูได้นะครับบางทีปกติมันมีจุดเสี่ยงตรงไหนบ้างครับ
ครับ <laughs> ครับ ก็อย่างถังพักน้ำเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจุดที่แบบจุดยอดฮิตเลยเรื่องลูกลอยของถังพักน้ำนะครับ
อ๋อชอบเสื่อมพอเสื่อมแล้วมันเป็นยังไงอาการมัน
ใช่ มันไม่ตักน้ำไม่ตักน้ำมันเติมเรื่อยๆใช่
เอาตายเอาน้ำเติมเรื่อยๆอ๋อ
ใช่บางทีเติมถ้าโชคดีหน่อยก็เติมออกมาให้ลูกบ้านเห็นเลยว่ามันน้ำมันล้นแต่บางทีมันอาจจะไม่เห็นปั๊มดังเรื่อยๆปั๊ม
โอเค อ๋อ
<laughs> นี่อันนี้คือตัวใช่
ปั๊มก็จะมีปัญหา เดี๋ยวเราจะต้องมาดูกันแล้วว่าตกลงตรงไหนกันแน่นะครับที่มีปัญหาของบ้านผมนะครับ
ครับ
มาตอนนี้นะครับเราคาดว่าเราเจอจุดที่เป็นปัญหาแล้ว
ใช่
นะครับตรงเนี้ยผนังด้านนี้มันคือผนังที่ติดกับห้องน้ำ
ครับ
นะครับแล้วเราก็พอไล่จุดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเราก็มาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะผนังด้านนี้มันมีความชื้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มันมีคราบน้ำมีความชื้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คุณมอสแนะนำว่ายังไงครับตรงนี้
เดี๋ยวให้น้องตรวจเช็คแล้วชัวร์แน่นอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะ mark จุดว่ามันน่าจะเป็นจุดรั่วแล้วแหละ
โอเค
ครับ
ซึ่งอธิบายอย่างนี้เจ้าเครื่องที่บอกนะครับนี่ก็คือเครื่องตรวจใช่ไหมครับเครื่องตรวจเสียงผมต้องพูดแบบนี้ได้เนาะแท่งเหล็กเนี่ยตรงปลายเนี่ยมันจะไปจิ้มกับจุดไหนนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ จุดที่สงสัยคือเราจะไล่มามันอาจจะไม่ได้มาจิ้มตรงจุดที่มันใช่เลย
แล้วเจอโอเค
มันอาจจะต้องไล่มาเรื่อยๆ
ไล่มาเรื่อยๆ
ค่อยๆดังค่อยๆดังแล้วจุดที่ดังที่สุดคือจุดที่ใช่
สมมติเราไปไกลๆก่อนมันก็จะได้ยินเสียงน้ำนิดนึงแล้วเราก็ค่อยๆไล่มาว่าเอ๊ะตรงไหนนะที่น้ำมันดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเราก็พบว่าเจอปัญหาตรงนี้
อ่า ครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็ฟังคือตรงเนี้ยในหน้าจอครับมันจะมีเดซิเบลบอกเหมือนเดซิเบลเสียงที่ผมเคยทำหลายคลิปแล้ว
เดซิเบลครับ ครับ
มันจะมีเดซิเบลตีขึ้นมาว่าเฮ้ยตรงนี้มีเสียงท่อแต่เมื่อกี้ผมลองแอบขอหูฟังมามันจะมีเสียงซ่าๆเสียงเป็นเหมือนน้ำถูกเปิดอยู่ในท่อ
อ่า เหมือนเราดูดน้ำ
จากหลอด
แบบครูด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 นิดนึงครับใช่
โอเคโอเคนะครับ ในการ mark เราทำไงบ้าง
ก็เดี๋ยวเราพอ mark เนี่ยเราก็จะให้ช่างเนี่ยมาอาจจะเอาชอล์กมาขีดหรืออะไรเงี้ยครับ
เอาละคราวนี้ผมรู้แล้ว รั่วตรงนี้
ครับ
mark ไว้ตรงนี้แล้วทำไงต่อ
ครับ เจาะซ่อมครับพี่
โอเคการเจาะซ่อมก็คือเราก็ติดต่อช่างที่รับบริการซ่อมแซมของการประปานครหลวงได้
คือจริงๆแล้วอ่ะทีมเราเนี่ยแหละที่มาเนี่ยสามารถซ่อมได้เลยแต่คราวนี้ก็อาจจะนัดซ่อมภายหลัง
โอเค ก็ได้ถ้าใช้เวลา
ใช่ ใช่อาจจะใช้เวลา
อ๋อโอเค ก็คือปรับแต่งยืดหยุ่นได้นะนี่ผมชอบ
ยืดหยุ่นได้ใช่ใช่
มากโอเคไล่วิธีการเลยว่าเดี๋ยวพอไปซ่อมเนี่ยมันจะมีภาพอะไรเกิดขึ้นบ้างสกัดผนังออกมาปุ๊บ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 ออกมาเจอท่อที่แตก
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
เจอท่อที่แตกทำไงต่อ
ก็ตัดต่อท่อครับ
ตัดต่อท่อก็คือมีการตัดออกแล้วเสียบท่อใหม่เข้าไป
แล้วก็ติดข้อตรงข้อต่อใหม่อะไรให้เรียบร้อย
โอเค จากนั้นผนังทำไงที่มันเป็นรู
ก็คืนพื้นผิวครับ
คืนพื้นผิวก็จะเป็นการฉาบการโป๊การอะไรนะเต็มพื้นที่เลยนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะไม่ได้เจาะแผลใหญ่มากไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเราไม่ได้เจาะอลังการ
ใช่ ใช่
รวบรวมข้อมูลกันนะครับว่าวันนี้ต้องซ่อมต้องอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวเสียค่าใช้จ่ายกันนะครับปกติค่าใช้จ่ายก็คือจ่ายก่อนในแอปถูกไหม
ได้ครับ คุยและค่าใช้จ่ายเรียบร้อยเราซ่อมก่อน
ครับ
ซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายหน้างานเลย
โอเคนะครับวันนี้เราขอขอบคุณคุณมอสมากนะครับขอบคุณมากนะครับผมครับผมครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับ
ครับ
ทำให้เราอยู่บ้านได้อย่างอุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่เสียเงินโดยใช้เหตุนะครับ
ใช่ การบริการแบบนี้เนี่ย อันนี้เราทำคลิปมาหลายคลิปแล้วมันมีประโยชน์แล้วมันก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สำหรับบ้านของคุณในการ
ใช่ใช่
maintenance ต่อไป ก็ฝากแบบมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเนาะแล้วก็แชร์กันไปนะครับ
ใช่ครับ อ่ะ
เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับสำหรับการ
ฮะ
maintenance การใช้น้ำของคุณครับ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ใช้ประโยชน์นะครับเพราะว่าไม่ได้มีเพื่อนซีเป็นช่างเหมือนทีม
อืม
Room Maker อย่างนี้นะครับจะไปเรียกเขามาใช้มาซ่อมท่อสำรวจท่ออะไรแต่ละทีเนี่ยบางทีผมเชื่อว่าคนที่อยู่บ้านก็จะมีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ มันไม่สะดวก มันไม่สะดวกแล้วบางทีพวกเนี้ยเวลาคนเรามีปัญหาเรื่องน้ำรั่วใจมันร้อนไง มันไม่อยากให้มันไหลทิ้ง
ใช่
มันอยากรีบ แล้วบางทีมันมา inbox ใน Room Maker มีช่างไหม ถ้าเรามีช่างเราจะแบ่งไม่แบ่งบ้าเปล่า ใครจะแบ่งก็เก็บไว้ใช้คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยการประปานครหลวงคือทางออกของคุณในการที่ดูแลเรื่องระบบน้ำ
เอา ครับ เมื่อกี้เห็นในการทำงานของพี่ช่างเขาเนี่ยเป็นมืออาชีพแน่นอนมาตรฐานแน่นอนนะครับแต่ต้องบอกผมแอบไปซอกแซกมา
ครับ คือเขา ไม่หยิบฉวยอะไรไปเลยมืออาชีพ
<laughs> การเข้าบ้านลูกค้าเนี่ยมันต้องแบบมันต้องมีข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างนะเขาก็ถูก
ถูกต้องถูกต้อง
train มาเป็นอย่างดีต้องเรียกว่าอันนี้ไม่ใช่ช่างเป็นวิศวกรเลย
ใช่ ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ในการสำรวจในการเข้ามาทำงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยในหลายครั้งเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องตรวจสอบโดยที่ตาเรามองไม่เห็น
ครับ
มันต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออีกแบบมันต้องใช้ประสบการณ์อีกแบบต้องมองโครงสร้างให้เป็นด้วย
ครับ
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ต้องขอชมเลยก็คือว่าช่างเขาเนี่ยมีมาตรฐานมาเนาะนะครับแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยรูปแบบการติดต่อเข้าไปเนี่ย
ครับ อืม
MWA Call Center
ครับ
1125 หรือว่าจะเข้าไปที่ MWA onMobile ที่เป็นแอปพลิเคชันเนี่ยก็สามารถเข้าถึงได้นะครับง่ายเลย
อย่างเรา วัยรุ่นระดับเราก็ถนัดเป็นแอปพลิเคชันมากกว่าเนาะครับ
ใช่นะครับแล้วก็การเรียกใช้บริการการตรวจสอบมาตรฐานการรับประกันการการันตีอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนดูคลิปนี้นะครับก็อุ่นใจได้มากขึ้นนะครับเรียกมาใช้เถอะนะครับแล้วก็
อืม ครับ อ่า
ราคาเนี่ยน่ารักและก็สมเหตุสมผลมากนะครับผมเชื่อว่าก็จะเป็นอีกคลิปคุณภาพนะครับที่ก็ฝากแชร์กันต่อนั่นแหละเนาะ
ครับ ใช่ ก็คือวันนี้เราให้คอนเทนต์ที่มีประโยชน์เนาะแล้วก็เชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเป็นบ้านเล็กบ้านใหญ่หรือคุณอยู่ตรงไหน3จังหวัดนี้กรุงเทพนนทบุรี
นะครับ สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะครับก็ขอให้คุณแบบว่าช่วยกันแชร์แล้วก็ใช้บริการนี้นะครับเพื่อความสะดวกในการอยู่อาศัยของคุณ
และไม่เพียงแค่นั้นนะครับก็ยังไงฝากการประปานครหลวงนะครับถ้าอยากทำคอนเทนต์ต่อนะครับคือเขาจะมีอีกหลากหลายบริการใช่ไหมผมยกตัวอย่างเช่นสมมติบ้านผมก็เป็น
เฮ้ย พูดไปเล่น ครับ
คุณเคยล้างแท้งน้ำไหมสักครั้งในชีวิต <laughs> ไม่เคยแล้วคุณก็อาบคราบตะกันไปทุกวันทุกวันแบบนี้สามารถเรียกใช้บริการดีๆซึ่งการประปานครหลวงเขาก็มีเหมือนกันนะครับ
อ๋อเขามีบริการอีกหลายอย่าง
ใช่มีอีกหลายอย่าง
เราต้องตีสนิทกับเขาไว้นี่ผมใส่เสื้อสีฟ้ามาเลยเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> ปกตินี่ผมใส่เสื้อสีอื่นประจำนี่โอ้นี่
<laughs> อ๋อสีดำดีไซเนอร์ต้องสีดำอย่างเงี้ย
เพิ่งไปซื้อมาเมื่อเช้าเลยยังไม่ซักนี่ยังมีกลิ่นอยู่เลย
ฝากดูไว้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมยังไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ลองไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก่อนนะครับที่ www.mwa.co.th หรือสามารถเข้าไปติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่
ครับ
Facebook ของการประปานครหลวงนะครับภาพเต็มอิ่มไอเดียชัดเจนแล้วก็จะมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วย
ครับวันนี้ The Room Maker ก็ฝากไว้นะครับถือว่าเป็นบริการดีๆที่มันอยู่ในประเทศของเราอยู่แล้วนะครับแค่คุณเพียงรู้จักมันแล้วก็เอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ช่วยในการจัดการในชีวิตของคุณเรื่องน้ำประปาครับผม
นะครับ ใช่ ใช่ ครับ และ Room Maker ทำเรื่องบ้านให้เป็นเรื่องสนุกเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่หิน Room Maker ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับผม
การประปานครหลวงน้ำดีชีวิตดี
น้ำดีชีวิตดี